ก๋วยเตี๋ยวลีลาคือหนึ่งในร้านตี้ห้ามพลาด ร้านนี้เปิดมาเมินกว่า 18 ปี๋ เสิร์ฟความอร่อยมาแบบจัดเต็ม ตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยว อาหารจานเดียว กับข้าว ของกิ๋นเล่น ยันขนมของหวาน คาเฟ่ก็มีครบจบในตี้เดียวเลยนะ เมนูเด็ดตี้อยากหื้อลอง เริ่มกั๋นตี้ก๋วยเตี๋ยวแห้งต้มยำโบราณ รสจัดจ้าน เปรี้ยว เค็ม เผ็ด ครบสูตรเลยเจ้า เครื่องแน่นขนาด กิ๋นแล้วสะใจ๋สุดๆ ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวไตลาว เป๋นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ น้ำซุปหอมเข้มข้น ใผชอบแนวยำต้องนี่เลย ยำผักหวานทอดกรอบ เปิ้นทอดผักหวานมากรอบๆ ใส่กุ้งลวก หมูสับแน่นๆ คลุกน้ำยำรสจัดจ้าน บอกเลยว่าจานนี้เต็ม 10 บ่มีหัก ส่วนสายผัดไทยต้องลองผัดไทยกุ้งสด เส้นเหนียวนุ่มหอมกระทะ กุ้งเด้งตั๋วใหญ่เต็มคำ หรือจะลองข้าวผัดน้ำพริกกุ้งสด หรือข้าวอบสับปะรด รสเข้มข้นถึงเครื่องดีบ่แพ้กั๋นเลย ของกิ๋นเล่นก็เด็ดบ่เบานะ มีเผือกม้วนกับเต้าหู้ยูนาน ปอเปี๊ยะไส้แน่นบ่อมน้ำมัน เสิร์ฟกู้กับน้ำจิ้มรสเปรี้ยวหวาน กิ๋นของคาวเสร็จนะ ก็มานั่งชิลกั๋นต่อตี้โซนคาเฟ่ ตี้ลีลาคอฟฟี่ บรรยากาศคือดีขนาด แอร์เย็นสบาย จะมานั่งทำงานหรือนั่งคุยกับเปื้อนคือเพลินสุดๆ เลย ใผมาอยู่เจียงใหม่หรือมาแอ่วตี้นี่นะ อู้เลยเน่อว่าห้ามลืมแวะตี้นี่เด็ดขาด เป๋นร้านเดียวตี้ครบจบตึงคาวหวานแล้วก็คาเฟ่จะอี้ บอกเลยว่าห้ามพลาดเน่อ
จะใดก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องกินดีอยู่เหนือตวยเน่อเจ้า ขอบคุณเจ้า